ยมังกรบทที่ แปดร้อยแปดสิบ รักษาโรคที่บ้านตระกูลเชี่ยน ระหว่างที่เดินขึ้นบันไดเฟิงซีก็ถามเฉินเฟิงด้วยเสียงเบาๆว่า คุณรู้จักบ้านตระกูลเชี่ยนด้วยเหรอ เฉินเฟิงแบกกระเป๋ายาไว้ข้างหลัง เดินตามหลังไปทีละก้าวเมื่อเฟิงซีถามเขาก็ตอบด้วยเสียงเบาๆว่า หลังจากออกมาจากบ้านเขาแล้วก็เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นเลย จากนั้นก็ไปอยู่ที่พวกคุณไง เฟิงซีพูดด้วยความอยากรู้ว่า งั้นจะเป็นพวกเขาหรือเปล่าที่ทำร้ายคุณ ที่นี่ดูแล้วใหญ่โตขนาดนี้ดูก็รู้ว่าไม่ใช่เป็นพวกคนใจบุญมีเมตตาอะไรหรอก เฉินเฟิงยิ้มเจื่อนเจื่อนความคิดของเฟิงซีนั้นเขาคงตามไม่ทัน ถ้าบอกว่าที่นี่ใหญ่โตละก็งั้นคาดว่าตัวเขาก็คงเป็นคนเลวแล้วล่ะ แต่ว่ามาคิดดูตอนแรกหลงหลินก็เห็นเขาเป็นคนร้ายเหมือนกัน อย่าพูดซีซัวไปถ้าให้พวกเขาได้ยินคุณก็จะลำบากนะ ทุกคนก็เดินเข้าไปข้างในเชี่ยนสวนยี่เดิมทีอยากให้ไปพักที่ห้องโถงก่อนแล้วเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลัง แต่หลงหลินกลับบอกว่าไปดูคนป่วยก่อนสำคัญกว่าเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลัง ถึงแม้เชี่ยนสวยยี่รู้สึกจะเสียมารยาทไปหน่อย แต่ในใจก็ย่อมอยากจะให้รีบรักษาโรคให้หายดีก่อน อีกทั้งหลงหลินก็พูดเช่นนี้แล้ว เขาจึงพาพี่น้องสองสาวตระกูลฉางและเฉินเฟิงเข้าไปลานบ้านด้านหลัง ยังไม่ทันเข้าไปในห้องสวนนอกบ้านก็ส่งกลิ่นสมุนไพรโชยมา หลงหลินถามด้วยความสงสัยว่า รากภูเขา ดอกเชี่ยนเตี่ยมะเขือม่วงเห็ดหลินจือหอมสมุนไพรพวกนี้สามารถช่วยบำรุงชี่ของหัวใจที่ติดขัดได้ หรือว่านายท่านตอนนี้จิตใจอารมณ์มีปัญหาเหรอ หลงหลินพูดจบเชี่ยนสวนยี่ก็พูดด้วยความแตกตื่นว่า สมแล้วที่เป็นศิษย์เอกของท่านท่านปูถูถึงกับแค่ดมกลิ่นยาแล้วก็สามารถทายได้แม่นยำขนาดนี้ ช่างน่าชมเชยจริงๆเลย หลงหลินพูดอย่างไม่ได้ใส่ใจว่า นี่มันไม่มีอะไรมากเป็นเพียงแค่ความรู้พื้นฐานของการแพทย์เท่านั้นคุณก็ไม่ต้องชมฉันมากหรอกหากยังไม่เห็นเจ้าตัวนายท่านแล้ว ฉันก็ไม่กล้าจะวินิจฉัยว่าเขาเป็นโรคอะไรกันแน่ เชี่ยนสวนยี่ก็รู้สึกเคอะเขินเล็กน้อย แต่ก็ไม่พูดอะไรอีกจึงพาพวกเขาสามคนเดินเข้าไปในห้องต่อไป ผ้าม่านหน้าต่างถูกปิดไว้จึงค่อนข้างมืดภายในห้องก็มีคนอยู่หญิงสาวอายุราวสามสิบกว่าปีในชุดลำลองกำลังยืนตรวจดูเครื่องมืออุปกรณ์อยู่ข้างๆ ส่วนภายในห้องนั้นเฟอร์นิเจอร์ที่ชิ้นใหญ่ที่สุดก็คือเตียงนอน มีคนนอนอยู่คนหนึ่งตอนนี้อยู่ในสภาวะสลึมสลือน่าจะเป็นนายท่านตระกูลเชี่ยนที่เชี่ยนสวนยี่พูดถึง ดูเหมือนนะว่าเพื่อรักษาโรคให้กับนายท่านตระกูลเชี่ยนแล้ว บ้านตระกูลเชี่ยนคงทุ่มเทแรงใจไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว เครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ภายในห้องนี้ ดูเหมือนไม่ได้ด้อยกว่าของที่โรงพยาบาลเลย หรืออาจจะทันสมัยกว่าด้วยซ้ำไป แต่ในเมื่อเชิญพี่น้องสองสาวตระกูลฉางมาแล้ว นั่นก็แสดงว่าการแพทย์แผนปัจจุบันไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตของนายท่านได้แล้ว หรืออาจจะพูดไว้ว่ายากที่จะรักษาแล้ว ท่านนี้ก็คือพ่อฉันเองตั้งแต่เดือนที่แล้วก็สลบไม่รู้สึกตัวมาโดยตลอด ที่โรงพยาบาลก็ไม่มีทางรักษาพูดแต่เพียงว่าสภาวะหัวใจเสื่อมถอย อาศัยเทคนิคการแพทย์แผนปัจจุบันก็ไม่มีทางรักษาได้แล้ว แต่ว่าหลงหลินกลับไม่อยากจะไปรู้เรื่องพวกนี้ เธอเองก็เดินเข้าไปใกล้เตียงผู้ป่วย ความจริงแล้วด้วยฐานะของนายท่านตระกูลเชี่ยนแล้วไม่ใช่ว่าใครก็สามารถที่จะเข้าไปสัมผัสแต่ต้องได้ ดังนั้นขณะที่หลงหลินเดินเข้าไปใกล้ เชี่ยนสวนยี่กลับไม่ได้ห้ามปรามพยาบาลสาวที่นั่งอยู่หน้าเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์นั้นก็รู้สึกแตกตื่นตกใจ หลงหลินตอนแรกก็แหวกหนังตาขึ้นเพื่อดูภายในดวงตาของนายท่าน แล้วดึงหน้ากากออกซิเจนออกมองเข้าไปในปากของผู้เฒ่าสุดท้ายก็จับวัดชีพจรของนายท่าน หลังจากที่ตรวจครบชุดแล้วก็ใช้เวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว จากนั้นหลงหลินก็เดินไปข้างหน้าเฉินเฟิงพวกเขา เชี่ยนสวนยี่ก็รีบถามด้วยความอยากรู้ว่า อาการโรคของพ่อฉันตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว ได้สืบทอดวิชาการแพทย์ที่สูงส่งจากท่านท่านปูถูในโลกนี้ไม่มีใครที่ท่านไม่สามารถรักษาให้หายได้ ฉันคิดว่าคุณหนูก็จะต้องมีวิธีรักษาให้หายได้เช่นกัน ถึงแม้เป็นเพียงคำชมเชยแต่สีหน้าของหลงหลินเย็นชาพูดด้วยเสียงเข้มว่า ข้อแรกคือในโลกนี้ไม่มีคนที่สามารถรักษาทุกโรคให้หายได้ ต่อให้เป็นอาจารย์ฉันก็ไม่ได้เช่นกัน ข้อที่สองคือสำหรับอาการของนายท่านอาจจะซับซ้อนเกินกว่าที่ฉันคิดเสียอีกดังนั้นฉันก็ไม่กล้ารับประกันว่าจะรักษาให้หายขาดได้ แต่ถึงแม้จะพูดเช่นนี้ก็ตามเชี่ยนสวนยี่ก็ยังรู้สึกดีใจมาก งั้นคุณหนูก็คงมีวิธีรักษาแล้วสิ มีทางรักษาได้ก็พอแล้วไม่ว่าจะมีความหวังมากน้อยเพียงใดก็ตาม หวังว่าคุณหนูจะต้องช่วยรักษาพ่อฉันต่อไปด้วย ตระกูลเชี่ยนเราจะรู้สึกซาบซึ้งอย่างหาที่สุดไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของอะไรขอเพียงแต่ที่บ้านตระกูลเชี่ยนเรามี ก็สามารถจัดหามามอบให้คุณหนูทั้งนั้น หลงหลินพูดว่า เรื่องที่จะขอบคุณค่อยพูดกันวันหลัง ฉันต้องการจะตรวจร่างกายของนายท่านก่อน คุณและคนอื่นๆออกไปข้างนอกก่อน เชี่ยนสวนยี่ก็ย่อมไม่ปฏิเสธถึงแม้นางพยาบาลคนนั้นดูลังเลบ้างเล็กน้อย แต่ว่าเชี่ยนสวนยี่ก็ส่งสายตาให้ จึงเดินออกนอกห้องไปสุดท้ายแล้วเชี่ยนสวนยี่มองไปยังเฉินเฟิง หลงหลินกลับพูดว่า มีบางเรื่องต้องการความช่วยเหลือจากเขา ดังนั้นเขาจำเป็นที่ต้องอยู่ที่นี่ เชี่ยนสวนยี่ก็เลยไม่ได้พูดอะไร หลังจากปิดประตูแล้วภายในห้องก็มีเพียงพวกเขาสามคนเท่านั้น เฉินเฟิงก็นึกไม่ถึงว่าตัวเองจะมั่วมาถึงที่นี่ได้ อีกทั้งคนที่อยู่ตรงหน้าก็คือนายท่านของตระกูลเชี่ยน ถ้าเขาตอนนี้จะจับนายท่านตระกูลเชี่ยนเป็นตัวประกันแล้ว ก็คาดว่าตระกูลเชี่ยนทุกคนก็ล้วนต้องเชื่อฟังเขาแน่ แต่ว่าเขาก็เพียงแค่นึกมโนเท่านั้นเอง ตอนนี้หลงหลินพูดว่า ยังจะยืนบื้ออยู่ทำไมเอากระเป๋ายามานี่สิ เฉินเฟิงถูกตะโกนเรียกจึงสะดุ้งตื่นขึ้นทันที เขาหยิบกระเป๋ายาแล้วยื่นให้ตรงหน้าหลงหลิน เฟิงซีก็มองดูร่างกายของนายท่าน จากนั้นก็พูดกับหลงหลินว่า พี่สภาพร่างกายแบบนี้ไม่เหมือนเป็นโรคด้วยตัวเองเลย กลับเหมือนถูกคนวางยาพิษ เฉินเฟิงฟังแล้วมองไปด้วยรู้สึกเซอร์ไพรส์ เขากำลังจะถามรายละเอียดแต่หลงหลินพูดอย่างเย็นชาว่า เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพวกเรา พวกเรารับผิดชอบเพียงแค่ช่วยรักษาคน เรื่องอื่นไม่ใช่เรื่องที่พวกเราต้องไปยุ่งด้วย เธอก็หันไปทำตาเขียวใส่เฉินเฟิงแล้วพูดว่า ออกไปจากที่นี่แล้วก็หุบปากให้สนิทด้วย ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น นี่เป็นคำพูดที่พูดกับเขาเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เมื่อคืน ถึงแม้เป็นเพียงแค่คำเตือนก็ตาม เฉินเฟิงรีบพูดรับปากว่า จะไม่พูดอะไรออกไปอย่างเด็ดขาด อย่างนี้ดีที่สุดแล้ว หลงหลินพูดจบก็หันไปดูนายท่านอีกครั้ง แล้วตรวจร่างกายให้กับนายท่าน นายท่านตระกูลเชี่ยนดูแล้วอายุก็ราวประมาณ เจ็ดแปดสิบ แล้ว ความจริงแล้วอายุปูนนี้แล้วถึงแม้จะสามารถช่วยชีวิตมาได้ก็คงมีชีวิตต่อไปอีกไม่เกินสองปี แต่ก็ไม่มีทางเลือกใครให้ตระกูลเชี่ยนมีเงินเยอะล่ะ ถึงแม้หลงหลินพูดว่าให้เฉินเฟิงช่วยเหลือนั้น ก็แค่อย่างมากให้เฉินเฟิงช่วยพยุงนายท่าน เพื่อให้หลงหลินสะดวกในการตรวจดูร่างกายในส่วนอื่นๆมากขึ้น สรุปแล้วก็เป็นการใช้แรงงานเท่านั้นเอง ทั้งสามคนก็เสียเวลาไปครึ่งชั่วโมงแล้ว หลงหลินก็หยิบเข็มเงินสำหรับใช้ฝังเข็มออกมาจากกระเป๋ายา ให้เฉินเฟิงช่วยพยุงตัวขึ้นมาเธอก็เริ่มฝังเข็มให้กับนายท่าน เมื่อเทียบกับฝีมือการฝังเข็มของเฟิงซีแล้ว เทคนิคการฝังเข็มของหลงหลินกลับดูเหนือชั้นกว่ามากเลย เข็มเงินถูกปักลงตรงจุดรวมประสาทหลายแห่ง ระหว่างนั้นไม่มีการสะดุดเลยแม้แต่นิดเดียว เพียงผ่านไปแค่อึดใจเดียวก็ฝังเข็มลงไปบนร่างของนายท่านเต็มไปทั่วร่างหมดแล้ว คุณรู้ไหม ฝีมือการฝังเข็มของพี่สาวแม้แต่อาจารย์ยังเอ่ยปากชมเลยล่ะ เฟิงซีมองเห็นท่าทางที่เฉินเฟิงจ้องมองหลงหลินขณะฝังเข็มอย่างไม่ละสายตา เธอจึงพูดกับเฉินเฟิงด้วยเสียงเบาๆ ส่วนหลงหลินที่เพิ่งเสร็จจากการฝังเข็มก็ค้อนใส่เฟิงซี ราวกับกำลังจะตำหนิเธอว่าพูดมากไปแล้ว แต่เฉินเฟิงกลับได้รู้จักตัวตนของหลงหลินได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ถึงแม้รู้ว่าวิชาการแพทย์ของเธอจะร้ายกาจมากก็ตาม แต่ก็ไม่คิดว่าจะน่าทึ่งถึงเพียงนี้ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ แปดร้อยแปดสิบเอ็ด พิษหนาวจากใจ